ครับ สวัสดีครับ สบายๆกับนายต้น tv วันนี้ อากาศร้อนพอสมควรครับ ผมมาเก็บภาพบรรยากาศที่ไร่ที่เราปรับปรุงเสร็จแล้วเนาะก่อนเดินทางกลับ แล้วก็วันนี้ก็ได้ลูกสาวนะครับ มาช่วยปลูกไม้มะค่าโมง แล้วก็ต้นประดู่ป่าเนาะปลูกไว้10ต้นนะลูกสาวก็มาช่วยแล้วก็ปลูกมะม่วง3สายพันธุ์ไว้อีก1ต้นครับ พื้นที่บริเวณของเราก็จะเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเราเปิดพื้นที่ต้นไม้ที่เราว่าจะเอาออกเราก็เอาออกเกือบหมดแล้ว ตอนนี้ก็ฝั่งนู้นก็เริ่มโล่ง เดี๋ยวจะเก็บภาพไปฝากเพื่อนๆนะครับ สบายๆกับนายต้น tv ครับ ไร่ของนายต้นวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศไปฝากแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะเราก็เริ่มตั้งแต่มุมที่ของเราเลยเนาะตรงนี้ก็คือเกิดผิดพลาดเล็กน้อยครับ ก็ทำให้รั้วลวดหนามของเราก็พัง <laughs> ต้องซ่อมแซมกันนะครับเนาะนี่มุมอีกด้านหนึ่งนะครับตรงนี้จะมีต้นสะเดาเนาะนี่ต้นสะเดาใหญ่ฮะโอ้โหในมุมที่ของเรานี่นะสะเดาใหญ่อยู่ วันนี้พาเดินชมครับ พาเดินชมหลังจากทำเสร็จแล้วนะ ครับ เราก็จะมองไปก็จะเห็นนู่นครับ ถึงนู่นเลยขอบสระเรา ขอบสระเราครับ ก็เดินเลาะข้างรั้วไป เพื่อจะไปเข้าปากทางเข้าทางนู้น เพราะว่าที่เรามันติดถนนยาวไปเป็น100 เมตรเนาะอ่ะเดี๋ยวพามาดู ครับ เราก็จะได้เห็นว่าเนี่ยเราหยุดตรงนี้ปุ๊บเราก็มองไปทางขอบสระนู่นเนาะมันสูงกว่าถนนตรงนี้ถนนปูนเนาะแค่นี้เราสูงกว่านิดนึงนะครับ ไปถึงสระไปนู่นเลย เนี่ยต้นสะเดานะฮะต้นสะเดา แล้วก็ไปนู่นฮะแล้วก็เปิดที่ไปกว้างถึงนู่นเลยนะครับ กว้างถึงนู่นป่าไผ่นะกว้างถึงป่าไผ่เลยครับทีนี้เข้ามาปั๊บเราจะไปทางนู้นเราว่าจะปลูกบ้านทางด้านนู้นนะฮะทางหลังก็จะเป็นป่ามะม่วงหิมพานต์บ้าง แล้วก็มีตอนนี้เอาออกบ้างแล้ว ให้คนงานเอาออกให้อยู่ครับเนาะแล้วก็นี่ ตรงนี้ก็ต้นกระหลงหรือว่าพวกกระหลงป่าอะไรเงี้ยก็เก็บไว้นะพวกสะเดาพวกจะมีไผ่นี่ใช้งานได้ฮะพวกทำค้างผักทำอะไรนี่ยังดีเลยไผ่ตัวนี้เนาะตรงนู้นก็จะมองเห็นไปทางนู้นเห็นท่อสีฟ้าฟ้าเพราะฟาสลอนนั้นก็จะเป็นทางเข้าน้ำนะอันนี้เรามายืนในพื้นที่เราแล้ว แล้วก็เดินไปทางนู้นก็จะมีร่มเนาะจะมีร่ม ร่มนี้ก็จะเป็นร่มสะเดากับมะขามฮะตรงนี้จะร่มทั้งวันนะ จะมีมุมให้เราได้หลบแดดทั้งวันตรงนี้ตรงนี้ร่มทั้งวันเลย แล้วก็มีร่มไผ่ทางด้านนี้นี่ร่มไผ่ทางด้านนี้ฮะแล้วก็มีมะนาวป่าอีกต้นหนึ่งมะนาว ขอบสระด้านนี้เราก็มี เป็นฝรั่งขี้นกซึ่ง ก็หาดูได้ยากและไม่ค่อยมีนะก็เลยเก็บไว้ฮะไม่ขุดทิ้งไป นี่กันเป็นพื้นที่ขอบสระนะ ขอบสระที่ไร่ของเรา นะฮะ ขอบสระ ให้ดูกันชัดๆนู่นจอดรถไว้นู่นลูกสาวอยู่นู่นฮะหลังจากปลูกต้น ประดู่ แล้วก็ ต้นมะค่าโมง เสร็จแล้วก็ไปนู่นแหละไปยืนเอ็กซ์ไซส์อยู่ตรงป่าไผ่นู่นนะ ลูกสาว ฮะมาก็มาถึงตรงนี้เราก็จะพาแวะเที่ยวชม ต้นนี้ยังไม่ตาย นี่คือต้นผักหวานป่าที่เราปลูกไว้ฮะ ยังไม่ตายเนาะนี่ต้นหนึ่งละ แล้วก็ยังมีอีกนะขอบสระเนี้ย เราก็จะมีอีกต้นหนึ่งต้นนี้ นี่ก็เป็นผักหวานป่าเหมือนกันฮะ นี่ฮะผักหวานป่า น่าจะรอดแล้วดูแล้วอะ เนาะเราลองดู นะครับเลยมาที่ก็จะมีอีกต้นหนึ่ง อันนี้ นี่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าอันนี้ ผักหวานป่า แล้วก็เหลือนี่อีกต้นหนึ่งครับ เหลือนี่อีกต้นหนึ่งนี่ผักหวานป่า ฮะ ผักหวานป่า พามาขอบสระมุมนี้เราก็จะมองเห็นพื้นที่เราไปนู่นนะนู่นเลยเห็นไหม พื้นที่ของเรา ขอบสระด้านนี้ เราเปิดกว้างไว้นู่นเลย แล้วพามาดู ตรงด้านนี้จะมีมะพร้าว นะครับ มะพร้าว อันนี้มะพร้าวพันธุ์ลูกใหญ่เนาะ แล้วก็ทางนู้นก็ผมยังไม่ได้ปรับปรุงนะ แล้วก็มีนาวินนั้นก็ยังไม่ได้ปรับปรุงฮะ ก็จะมีน้ำอยู่ขังอยู่ แต่ผมยังไม่ได้ทำฮะมีสองวินเนี่ยนะแปลงเล็กๆเนี่ยเนาะ ยังไม่ทำอะไรเลย แล้วเราก็จะมาเลาะมาดูที่ทางเข้าของน้ำเรา มีพาเที่ยวชมนะ พาที่คลิปนี้พาเที่ยวชมอย่างเดียวเลยโอ้โหร้อนเนาะอยู่ในไร่ร้อนแต่มีร่มไม้ให้หลบ เห็นท่อ น้ำเข้า จะเอาน้ำจากตรงนี้ น้ำจากตรงนี้เข้า เดี๋ยวดูก่อนว่า เรา มาที่คันคลองแล้ว โอ้ ตรงนี้น้ำต้องเยอะจริงๆถึงจะเข้านะ ต้องให้น้ำมันเยอะจริงๆถึงจะเข้าสระนะ เราดูครับ มันเสมอพื้นเลย นะครับฉะนั้นถ้าน้ำในสระมีน้ำตรงนี้ก็ต้องเหลือเยอะฮะ ผมทำไว้ ไว้สำหรับโอกาสที่จะเลี้ยงปลาพวกปลาหมออะไรเงี้ยมันก็จะมาอยู่มันได้แถวนี้เนาะ ก็จะมีเป็นช่วงๆความลึกต่างระดับ คลอง นู่น พาดูคลองไส้ไก่อันนี้คลองไส้ไก่ ครับไอ้ตรงนี้ผมยังไม่ได้พัฒนาเดี๋ยวต้องหาเวลามา อาจจะจัดการตรงนี้ก่อน พาเดินดูฮะ เมื่อเราออกมาด้านหลังแล้วนะ มาด้านหลังปั๊บ นี่เราก็ยังฝั่งทางนี้มันจะเป็นนานะ นาของเรายังไม่ได้ทำอะไร ให้ดูครับ ให้ดูรอบๆ ถ้ามองกลับไปทางนี้ก็จะเป็นป่าไผ่นะครับ รถก็จอดอยู่ทางด้านนู้นเนาะ จะมีร่มไม้ใหญ่ แล้วก็มา นะฮะ ปลูกของไว้หลายอย่างเหมือนกัน ฝังไปก็เยอะเนาะ อ่ะ มาตรงนี้เราก็มองกลับไปนู่นนะฮะ คลองเราก็ไปถึงนู่นเลยเนาะ มองไปนี่คลองเราอยู่นี่นะครับ ไม่รู้ว่า อันนี้ต้นมะกรูดนะฮะ มะกรูดปลูกไว้ แมคโครเขาหลบให้นะ เขาขุดหลบให้ อันนี้น่าจะเป็นไอ้พวกมะปงมะปรางอะไรเนาะ ผมก็จำได้ไม่หมดนะ ลำยงลำไยมะปราง มาปลูกเยอะ แล้วก็แมคโครช่วยหลบให้นะครับ คลองเราก็จะคดๆโค้งๆไปเรื่อยนะฮะ จะเห็นตามรูปแบบนี้ ความลึกก็ต่างระดับ ลึกบ้าง ตื้นบ้างนะ นี่ก็เป็นปากทางนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรารอรับน้ำ ส่วนด้านนู้นก็รอรับน้ำเหมือนกันนะฮะ ทางนู้นจะลึกมาก 3 เมตรเลย นี่ก็ 2 เมตร 3 เมตรเนาะ ไป เดี๋ยวทีนี้เราไปดูทางนี้กัน ฮึบ อ๋อ นี่ที่บริเวณนี้ก็เราก็มาปลูกพวกมะปราง พวกมะไฟ มะปราง แล้วก็พวกอะไรเขาเรียกอะไรอะ มะยงชิด นั่นแหละ นี่มะพร้าวนะ แล้วก็ลำไย เรามาปลูกอยู่นี่นะฮะ หลายต้นอยู่ครับ มาส่วนมะม่วงหิมพานต์เราก็จะค่อยๆโค่น ก็มีขนุนเนาะ มีขนุนด้วย มีมะพร้าวอยู่นี่นะ มีมะพร้าวอยู่นี่อีกต้นหนึ่ง พวกมะพร้าวน้ำหอมอะ ก็เราก็ปลูกที่นี่ด้วยนะ ปลูกบริเวณนี้นะ บริเวณรอบๆโพนดินตรงนี้เนาะ ก็จะมีต้นสะเดาอีกเป็นร่มเรา ที่นี่จะต้นสะเดาเยอะ เป็นร่มเรา ตรงนี้ที่ผมว่าจะเลี้ยงไก่พันไข่แบบปล่อย เลี้ยงไก่พันไข่แบบปล่อยนะ บริเวณนี้ เพราะว่าก็จะได้ร่มสะเดานะฮะ ไอ้มะม่วงหิมพานต์เนี่ยเราก็ออก แล้วก็ร่มผลไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ โรงเรือนอาจจะปลูกตรงด้านนี้นะ ให้เขาไม่ร้อนนะฮะ ตรงนู้นเราก็มีไม้ ต้นไม้ผลที่เราไปปลูกไว้นะครับ ช่วงนี้ มันก็จะเป็นโรงเรือน แล้วก็ผมทำถนนตรงนี้ ให้เราสามารถทะลุไปหาที่หลักเราได้นะครับ ตรงนี้ผมก็ตัดมะม่วงออกบ้างแล้ว ที่มันก็จะโล่ง แล้วก็ให้เขาตัดออกอีกเยอะเลยเนี่ย อย่างต้นนี้ก็ต้องเอาออก ต้นนี้ก็เอาออก เพราะนี้มันก็จะทำให้กว้างขึ้นนะครับ พื้นที่เราก็จะกว้าง แล้วก็ยังร่มเย็นอยู่ตรงนี้นะฮะสะเดามันเยอะเลยดูแล้วมันร่มพอนะฮะมีความร่มพอนะครับเนี่ย ตรงนี้ ส่วนในป่าสะเดานี่ผมก็จะปลูกผักหวาน โดยการจะทดลองปลูกไว้ ฝากเทวดาเขาดูแล เพราะว่ายังไม่มีน้ำรด <laughs> ครับจะพามาดูผักหวาน เรามาทดลองปลูกไว้กลางป่าสะเดา มาดูกัน นี่มาดูพร้อมๆกันเลย นี่ครับผักหวานป่า นี่กลางป่าสะเดา อยู่รอดไม่รอดเดี๋ยวก็รู้กันเนาะ ทางนู้นก็จะมีมะขามแต่เป็นร่มให้นะ มีต้นถ่อนต้นใหญ่ขาวๆเนี่ยเนาะเนี่ยต้นถ่อนใหญ่ๆนี่สูงใหญ่มากนะต้นถ่อน บริเวณนี้ว่าจะทำโรงเรือนให้ไก่อยู่นะแต่เขามีร่มสะเดามองข้างบนสะเดาเราก็ใหญ่ๆทั้งนั้นเนาะอ้าวสะเดาใหญ่ๆครับพื้นที่ก็กว้างไปนู่นถึงรั้วนู่นอย่าหาพื้นที่ทำนู่นนี่นั่นก็ยังรอเคลียร์ทางนี้ให้โล่งก่อนเนาะยังมีไผ่ตรงนี้อีกเราก็ยังมีไผ่อีกกอนึงตรงนี้เนาะส่วนในต้นกระดาษนู่นผมก็ต้องตัดออกไม่เอาไว้เนาะตัดออกเลยเริ่มตรงอยู่ตรงนี้เริ่มเย็นฮะมีลมเย็นเข้ามาอากาศเริ่มเย็นเพราะอยู่ร่มตลอดเดี๋ยวม่วงสองต้นนี้ออกก็ที่ก็โล่งแต่ร่มก็ยังอยู่สังเกตดูแล้วร่มยังอยู่ครับเราได้จากร่มไม้ใหญ่แล้วก็สะเดาทำให้ร่มตรงนี้หนาแน่นมากนะครับแล้วตรงนี้ที่วางแผนไว้ว่าจะเลี้ยงปลาหมอชุมพรนี่บริเวณนี้วางแผนไว้งั้นมาดูตลาดแถวนี้แล้วครับมีคนทำอยู่นะเขาบอกว่าทำมามีเท่าไหร่ก็ขายไปหมดเนาะแล้วมันเลี้ยงหลายเดือนกว่าจะได้เขาก็เขาขายหมดหลอดก็ต้องรอกันเนาะนี่ผมก็จะทำให้แบบว่าไม่เหมือนเขาตรงนี้ว่าเวลาน้ำมันเต็มนี่แล้วเนี่ยผมก็ให้เขาค่อยๆล้นตรงนี้ฮะล้นไปแล้วก็ไปทางนู้นเนาะเพราะเราอยากจะกักน้ำไว้แล้วก็จะเลี้ยงปลาฮะนี่คือที่ของเรานี่ไงที่ลูกสาวมาปลูกไว้ฮะก็จะเป็นพวกประดู่ป่ามะค่าโมงนะนี่ครับเป็นแถวเลย10ต้นปลูกไว้ให้เป็นร่มเงาให้เป็นร่มเงาหลังจากที่เราเอาไม้ผลที่เป็นม่วงหิมพานต์ออกเนาะเราก็เปลี่ยนเป็นไม้ป่า นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอายางนาเนาะ เดี๋ยวให้เขาตัดทางนี้หมดแล้ว แล้วฝั่งนู้นผมจะปลูกยางนานะ ตีคู่เลยเนาะ เพื่อพื้นที่นะครับ พามาดู อ่ะ ผมก็มายืนอยู่ต้นมะขามผีเนี่ย ต้นใหญ่ ใหญ่มากนะครับ โอ้ มะขามผีต้นนี้ใหญ่ ผมโอบไม่มิดนะครับ ต้นนี้ผมโอบไม่มิดเลยนะ เช่นกันกับต้นถ่อนใหญ่ตรงนู้นนะ ผมโอบไม่มิดเลยฮะ ตอนนี้พื้นที่ของเรา ยังไงก็ปรับปรุงคราวหน้า ผมก็จะปรับปรุงเพิ่มเติมครับ เพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในรอบหน้าครับ สบายๆกับนายต้น tv วันนี้เก็บภาพมาฝากแค่นี้ครับ บ๊ายบาย